ครับเห็นแล้วน่าทานไหมครับเพื่อนๆครับน่าทานไหมครับนี่คือแกงเผ็ด ไก่นะครับผมใส่ฟักทองนะครับผมทำยังไงนะครับให้อร่อยนะครับเข้มข้นอย่างนี้นะครับ และก็ตีนไก่ก็นุ่มด้วยนะครับแทะอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับนี่คือ แกงเผ็ดไก่ฟักทองครับตีนไก่นุ่มๆไม่ใส่กะทินะครับ ก็จะฟินๆนะครับทำขายได้นะครับและก็สร้างรายได้ด้วยนะครับเหมาะกับเป็นเมนูประจำครอบครัวนะครับเมื่อเวลาเราต้องการนะครับผม ครับเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับใช้สะโพกไก่นะครับนี่ครับผมใช้เนื้อส่วนสะโพกนะครับ ก็เลือกมานะครับ แล้วก็ตีนไก่นะครับนี่ก็ล้างด้วยเกลือนะครับทั้งสองอย่างเลยครับล้างด้วยเกลือขยำเกลือนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาด 3-4 รอบนะครับให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็มีพริกแดงนะครับพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองเขียวนะครับฟักทองนะครับเลือกที่มันๆเนื้อสวยๆนะครับ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะครับใบมะกรูดใบโหระพานะครับผม นี่ครับ เครื่องปรุงก็ จำพวกน้ำปลานะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับผมซอสปรุงรสนะครับผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนผมนะครับการทำให้ตีนไก่นุ่มนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนะครับแล้วก็เอาตีนไก่ลงไป ก็เรียกว่าลงไปต้มนะครับ ให้ต้มให้หนังใสนะครับผมสังเกตดูนะครับว่าถ้าหนังใสนะครับก็แสดงว่านุ่มแล้วนะครับผมนี่ครับ หนังใสนะครับเวลาแทะก็จะอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เราจะไม่แกงแบบสดๆใส่ลงไปในหม้อแบบนั้นนะครับเรามาตุ๋นก่อนนะครับหรือว่ามาต้มก่อนนะครับผมนี่ก็ไก่สับแล้วนะครับสับแล้วก็มาล้างอีกทีนะครับนี่ครับสังเกตว่าตีนไก่นะครับมีความนุ่มนะครับผมสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม นี่พริกแกงเผ็ดนะครับหรือว่าพริกแดงนะครับผม หั่นพริกหั่น ทุกอย่างให้พร้อมนะครับก่อนที่จะทำนะครับผมเตรียมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับฟักทองก็ปอกเปลือกนะครับเปลือกไม่ต้องเอาออกหมดได้เลยนะครับผม ให้มันติดๆบ้างนะครับ นี่ครับแล้วก็เครื่องปรุงนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปแนะนำวิธีการทำนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็ได้นะครับทำทานหรือว่าทำขายได้เลยนะครับผม นี่ครับตั้งกระทะนะครับผมใช้กระทะนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็ใส่พริกแดงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับผม นี่ครับผัดพริกแดงให้หอมนะครับการทำอาหารนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ขยี้ขยี้ไปนะครับผัดไปนะครับ ครับเติมน้ำไปหน่อยได้เลยนะครับ น้ำสุกน้ำเปล่านะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับส่วนที่เป็นเนื้อติดกระดูกนะครับใส่ลงไปก่อนเลยนะครับผม ผัดให้หอมนะครับให้ พริกแกงนะครับเข้าไปในเนื้อไก่นะครับผม นี่ครับ ทำให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะครับนี่ครับ สอนสูตรทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ตอนที่เราผัดใส่น้ำเปล่าลงไปได้เลยนะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับให้พริกแกงนะครับเข้าไปในเนื้อไก่นะครับแล้วก็ให้ไก่สุกก่อนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยตีนไก่นะครับใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับผมนี่ครับ ตีนไก่ที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะครับนี่สังเกตว่า หนังของตีนไก่จะใสนะครับผมคือสุกแล้วนะครับแล้วก็ นุ่มนะครับมีความเปื่อยนุ่มนะครับผมผัดรวมไปเลยนะครับนี่ครับ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะครับพอประมาณนะครับผม น้ำสุกน้ำเปล่านะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม ครับแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ครับท่านใดจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าแกงนี่ใช้น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่านะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับน้ำปลาซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ผมจะบอกเคล็ดลับก่อนนะครับก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงนะครับ ชิมน้ำของ แกงก่อนนะครับว่ามีรสชาติเค็มไหม รสชาติยังไงนะครับเราจะได้กะปริมาณการใส่เครื่องปรุงได้ถูกนะครับผม อันนี้ครับก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับให้ไก่สุกนะครับแล้วก็เปื่อยนะครับผม นุ่มนะครับผม ครับสำหรับเนื้อไก่นะครับผมจากนั้นนะครับได้ที่แล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยนะครับผม ฟักทองสีสวยมากเลยนะครับมันนะครับมีความมันนะครับเนื้อดีนะครับผม ก็ ให้จมหน่อยนะครับ กดฟักทองให้จมหน่อยนะครับ ครับจากนั้นก็ ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่งนะครับผม เพื่อให้ฟักทองมันสุกทั่วกันนะครับแล้วก็เปิดฝามานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ได้หม้อใหญ่ๆเลยนะครับผม ชิมรสชาติไปด้วยนะครับขาดหวานขาดเค็มอะไรอย่างนี้นะครับผม แนะนำนะครับเป็นเมนูวันหยุดนะครับหรือว่าวันที่เราต้องการนะครับอยากกินแกงอะไรนึกเมนูไม่ออกนะครับมาทาน แกงเผ็ดไก่กันได้เลยนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ใส่กะทินะครับไม่ใส่กะทินะครับผม ครับหรือใครจะใส่กะทิก็ได้นะครับผม ก็จะทานคู่กับขนมจีนนะครับราดขนมจีนนะครับอร่อยมากเลยครับ หรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้นะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่ครับฟักทองเริ่มสุกแล้วนะครับ นี่ครับสังเกตด้วยตาเปล่าจะรู้นะครับใกล้แล้วนะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับผม ไม่ต้องให้สุกมากนะครับเดี๋ยวจะเละนะครับผม นี่ครับเมื่อฟักทองได้ที่แล้วครับก็โรยด้วย พริกชี้ฟ้านะครับเหลืองแดงเขียวนะครับใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะครับผม นี่ครับแล้วก็คนอีกสักครู่นึงครับก็ เตรียมที่จะตักขึ้นได้เลยครับรสชาติก็เผ็ดได้ที่นะครับ สังเกตว่าตีนไก่จะร่อนนะครับผม น่าทานมากเลยนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับเมนูวันนี้นะครับชวนเพื่อนๆลองทำทานดูครับอร่อยอร่อยมากเลยนะครับผม ครับนี่ครับตัก แบ่งปันเพื่อนบ้านหน่อยนะครับ หนึ่งชามใหญ่เลยนะครับผม ครับทานได้อย่างอร่อยอร่อยเลยครับผม ครับนี่ของเพื่อนบ้านเรานะครับผมแบ่งปันนะครับ ก็มีความสุขนะครับ นี่ครับส่วนนี้ชามผมเองนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็จะทานขนมจีนนะขนมจีนนะครับชวนเพื่อนๆทำทานนะครับ หรือว่าถ้าหิวนะครับมาทานข้าวกับผมได้เลยนะครับนี่ครับชามของผมนะครับถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับผมน่าทานและก็อร่อยด้วยนะครับผม ครับ ก็กรุณาติดตามและก็กดไลค์กดกระดิ่งดำด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ครับก็จะทำเมนูอาหารอร่อยอร่อยให้เพื่อนๆได้ทานนะครับนี่ครับผมราดด้วยขนมจีนนะครับขออนุญาตทานขนมจีนก่อนนะครับสวัสดีครับ